คุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ให้รู้รอบตัว รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว
บอกเก้าเล่าสิบ
เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน เรื่องเรื่องชาวบ้าน
บอกเก้าเล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า จ้างแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายสบายใจทั้งนายจ้างและลูกจ้าง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกเก้าเล่าสิบนะครับ และเช่นเคยครับ
ครับ
วันนี้กลับมาพบเจอกันห้าโมงนิดๆนะฮะ วันนี้เข้าสายนิดนึงห้าโมงเกือบเกือบสิบห้านาทีนะครับ
ครับ อ่า สิบห้านาทีครับ
แต่ว่าวันนี้พี่มดดำไม่มา
ไม่มาก็เลยเป็นหน้าที่ของเราสองคน
อ่ะครับผม
นะครับผมก็มาแทนพี่มดดำอีกวันหนึ่ง
ได้ครับอ่ะ
นะครับ ถ้าอยากจะพูดคุยกับเรานะครับสามารถส่ง
ครับผม
เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ หรือว่าทาง Facebook
ครับผม ดับเบิลยูดับเบิลยู
นะครับ
ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอกเก้าเล่าสิบครับผม ส่งมาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอยากจะให้เราไปเจาะลึกเรื่องอะไรนะฮะ หรือว่าคุณอยากจะส่งความคิดเห็นมาพูดคุยกับเราก็ได้เลยครับ
อ่า ครับ อ่า นะครับ
อ่ะ
อ่าเมื่อวานนี้นะพี่มดดำนะครับ
ครับ
บอกว่าวันนี้จะเชิญดรสมิธธรรมสโรจน์นะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของอุกกาบาตตกที่รัสเซีย
ครับผม ครับ ครับ
มีโอกาสได้ดูคลิปไหม
มีโอกาสได้ดูแล้วครับเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันเพราะว่าเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง
อ่าเรียกว่า อ่าน่าตกใจ น่าตกใจ
เพราะว่าพี่มดดำอย่างที่บอกว่าเคยเชิญอาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับ
มาพูดคุยแล้ว แล้วบอกว่าท่านบอกว่าเนี่ยจะมีอุกกาบาตอุกกาบาตตกวันที่สิบห้า
อืม
กุมภาพันธ์ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆ
แล้วก็ตกจริง อ่า นะฮะ
นะแต่ว่าเป็นอุกกาบาตก้อนเล็กๆซึ่งสันดาปมาเข้ามาในในในชั้นบรรยากาศโลกนะครับแล้วก็จะเห็นถ้าดูวิดีโอนะครับ
อ่านะครับ ครับ
จากในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นทางแบบเป็นเส้นไฟยาวๆเลย
ฮะ
แล้วก็โชคดีเคราะห์ดีอีกที่มันระเบิดอยู่บนอากาศก่อนที่จะถึงพื้นโลก
อื ม ฮะ อันนี้มัน โอ้ไม่งั้นความเสียหายอาจจะมากกว่านี้
ไม่งั้นอาจจะเขาบอกว่าถ้าเกิดตกลงถึงพื้นโลกแล้วระเบิดเนี่ยอาจจะประมาณครึ่งสนามฟุตบอลได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็น่ากลัวนะ
โอ้น่ากลัว
ลูกอุกกาบาตก้อนเล็กๆ
ครับ
อืม
อ่า เดี๋ยวไงก็รอชมพี่มดดำในช่วงต่อไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นมาเข้าข่าวของเราก่อนนะพี่นัทรู้จักการเต้น
ครับผม
Harlem Shake ไหมฮะ Harlem Shake
แน่นอนสิผมเกาะกระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กผมต้องทราบอยู่แล้วครับการเต้น
แน่นอนนะ อ่านะ
Harlem Shake นี่ก็คือเป็นการเต้นแบบมันมันจะมีสองจังหวะ
ครับ ครับ
ก็คือมีคนหนึ่งเต้นในหมู่มวลของเพื่อนฝูง แต่ว่าเพื่อนฝูงไม่สนใจทำนู่นทำนี่ไป
ครับ ครับ
อ่ะตามภาพนะครับ แล้วเขาก็เต้นอยู่คนเดียวไปก่อน
อ่านะ
สักพักหนึ่งพอจังหวะเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย
อ่า ครับ
อ่ะแล้วเขาจะเต้นกันหมดเลย เต้นกันอย่างบ้าคลั่งทั้งหมดเลยนะครับ คนที่อยู่ในฉากทั้งหมดเลยเนี่ยเขาก็เต้นกันหมดเลยนะฮะก็
อ๋อ ครับ อย่างคลิปที่เห็นอยู่นี้นะเป็นคลิปจากสถานทูตสหรัฐนะเขาเรียกว่าฮิตเกาะกระแสกับการเต้นหมู่
เป็น ครับ อ่ะ ครับ
Harlem Shake ที่เห็นใน
ครับ
YouTube เนี่ยนะครับเป็นการเต้นประกอบเพลงที่พี่นัทบอกไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก
ใช่ ครับ
ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะจะเป็นการเต้นคนเดียวก่อนนะครับ
ครับ
จากนั้นแล้วก็จะมาเพื่อนๆก็จะมาแจมนะ แล้วก็เรียกว่าไม่เน้น
ใช่
ไม่เน้นไม่เน้นท่าสวยงาม
ไม่เน้นท่าสวยงามแต่เน้นตลกตลกเน้นตลกนะฮะอ๋อนี่ไปถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกาแล้วเหรอฮะ
อ่าเอาฮาอย่างเดียวอ่าฮาอย่างเดียว นะครับ สถานทูตสหรัฐเนี่ยสถานสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับอันนี้คลิปสดๆร้อนๆเลย
อ๋อ อ่า ครับเมื่อเช้านี้เองใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับเรียกว่าอาจจะมาไม่น่าจะมาเขาเรียกกลบกระแสกังนัมสไตล์ก็ได้นะ
อ่ะก็ อ่ะก็เป็นกระแสที่ที่หลาย
อ่าลองดูต่อไป
ๆ คนอย่างปีที่แล้วเรามี
ครับ
planking ใช่ไหมของปีที่แล้วนะตอนนี้ก็เป็น
อ่าอ่าครับ
Harlem Shake นะครับก็เดี๋ยวดูซิว่าดาราบ้านเราจะมีใครเรามาลองทำ cover ดูบ้างนะฮะอ่ะ
อ่า นะครับ
อ่ะเรื่องต่อไปนะครับต้องชวนน้องกายนะมาดู
ครับ
เรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีหลายคนยังมีข้อข้องใจอยู่นะครับ
อืม
ในเรื่องของเอ่อการต่อเวลานะฮะจ้างแรงงานต่างด้าวสามสัญชาตินะครับวันนี้ครับเรามีสกู๊ปพิเศษนะครับจากอธิบดีกรมแรงงานนะครับช่วงหน้าครับพลาดไม่ได้เลยครับ
ครับ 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 โอเคครับ
โรงงานของผมเป็นโรงงานผลิตท่อ พี วี ซี มีแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติ คือกัมพูชา ลาว และก็พม่า อยากเรียนถามท่านว่าผมจะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างไรให้ครอบคลุมทั้งสามสัญชาติครับ
สำหรับนายจ้างที่จ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอยู่ณขณะนี้นะครับ รัฐบาลกำลังเปิดให้ท่านนำแรงงานต่างด้าวมาขึ้นทะเบียน โดยนายจ้างเนี่ยจะต้องดำเนินการดังนี้นะครับหนึ่งก็คือต้องมายื่นขอใบโควต้าในการจ้างแรงงานต่างด้าวสองก็คือหนังสือแสดงความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวสามก็คือแบบฟอร์มประวัติแรงงานต่างด้าว พร้อมทั้งบัญชีรายชื่อแรงงานต่างด้าวแต่ละบุคคลของประเทศนั้นๆนะครับนายจ้างยังต้องแนบสัญญาจ้างพร้อมรูปถ่ายของแรงงานต่างด้าวจำนวนสี่รูปนะครับให้กับทางราชการโดยมายื่นที่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศนะครับรวมทั้งสำนักงานเขตพื้นที่ในกรุงเทพสิบเขตพื้นที่ด้วยครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เดี๋ยวของมาส่ง
เออ ช่วยเอาสองลังมาทางโน้นให้เฮียหน่อย
ป้าผมช่วย
ตี หน้าที่ของเรืออยู่ทางโน้น
ป้า ผมสอบได้ที่หนึ่ง ผมจะลาออกมาช่วยป้า
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเถอะ
เราใช้เวลาพัฒนารุ่นไฮบริดมากว่า แปด ปีแล้ว เป้าหมายเราอยู่ที่ไซโจเดนกิต้องประหยัดไฟที่สุด
พวกเรามากันถูกทางแล้วนะ มีปัญหาก็แก้กันไป อย่าท้อนะ
วันนี้ไซโจเดนกิชนะเลิศอาเซียน Energy Awards และประหยัดพลังงานเป็นที่หนึ่งจากกลุ่มทดสอบแอร์กว่า สามร้อย รุ่นทั่วโลกในสิงคโปร์ ไซโจเดนกิมุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
งานเลี้ยงรุ่น
ใส่ชุดนี้งานเลี้ยงรุ่นดีไหม
เดี๋ยวก็โดนบ่นหรอก นี่เธอกระโปรงสั้นไปนะ
อุ้ยจุดแดงดำเห็นด้วยเหรอ ใส่ชุดนี้ไม่ได้แล้วสิ
ได้สิ
ใหม่ซิตราพร้อมสารสกัดธรรมชาติจากข้าวญี่ปุ่น ที่มีสาร antioxidant และวิตามินอ ีซึมซาบลงสู่ผิว ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส จุดด่างดำดูจางลงจนคุณสังเกตได้
สวัสดีค่ะ
กระโปรงสั้นไปหน่อยนะเนี่ย
แค่วันเดียวค่ะ
ซิตรา Spotless White ยู วี
บางกอกเอ็กซ์โป สองพันสิบสาม ยิ่งใหญ่เพื่อคนกรุงเทพ ลดของใหม่แถมของใหม่ งานเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องเสียงลดราคา ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคมนี้ณ Impact เมืองทองธานี
สามมีนา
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 สามมีนา ยุบ สามมีนา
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 ใช่แล้วค่ะ วันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคมนี้ สองโมงเช้าถึง สามโมงเย็น คนกรุงเทพไปเลือกตั้งผู้ว่ากันนะคะ
วันเกิดปีนี้อยากได้อะไรมากที่สุด อยากเห็นสิ่งที่สร้างมามีประโยชน์กับคนรุ่นต่อๆไป อยากให้คนที่เรารักมีชีวิตสะดวกสบายขึ้น อยากให้คนที่เราผูกพันเข้มแข็งขึ้น อยากให้ลูกหลานทั้งอาเซียนมีอนาคตก้าวหน้ายิ่งขึ้น และอยากให้พวกเราทุกๆคนสืบทอดความทุ่มเทเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนตลอดไป หนึ่งร้อย ปี เอส ซี จี Drawing the Future
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการบอกเก้าเล่าสิบครับและเช่นเคยนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยที่เราได้แจ้งไปแล้วนะฮะ
ครับ ฮะ
สำหรับหลายๆคนที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าวก็คงจะไขข้อข้องใจไปแล้วนะ
อ่าครับ
ตอนนี้เรามาไขข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า
อ่าเป็น
จากอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่เป็นเรื่องที่เราได้เกริ่นเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า
อ่า ครับผม
เกิดอุกกาบาตที่รัสเซียนะเป็นเรื่องที่ฮือฮามาก
ใช่ อุกกาบาตมาตกกลางฟ้าเลยครับ
ครับผม
กลางวันแสกๆเลยคนขับรถอยู่แล้วก็มีวิดีโอสามารถถ่ายได้นะครับก็เราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่านะครับกับดรสมิธธรรมสโรจน์นะครับท่านเป็นประธานกรรมการมูลนิธิเตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับท่านจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องอุกกาบาตนี้ว่าอันตรายไม่อันตรายและน่ากลัวเพียงไหน
ครับ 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 อ่า ครับ
ไปชมเลยครับ
กลับมากับบอกเก้าเล่าสิบครับท่านผู้ชมฮะถ้าสมมติจำกันได้ ท่านดรสมิทธธรรมสาโรจน์ประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ได้มาออกรายการบอกเก้าเล่าสิบเมื่อประมาณปีที่แล้ว แล้วก็บอกว่าระวังพายุสุริยะแล้วก็พลังเออระวังอุกกาบาตพุ่งชนโลกเราหัวเราะกันฮะ ดรดูหนังเยอะไปหรือเปล่าปรากฏว่าวันเวลาที่ดรบอก ทุกอย่างเกิดขึ้นหมดครับมีอุกกาบาตพุ่งชนโลก วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอีกครั้งครับดรสมิทธธรรมสโรจน์นะครับประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยเตือนภัยพิบัติแห่งชาติสวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับสรุป ออกตกตามวันเวลาที่กำหนดทุกอย่าง
ก็ก็ก่อนที่ผมจะ บรรยายให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะ ก็อยากจะเรียนให้ทราบนิดหนึ่งที่เราพูดกันวันนี้ เรื่องอุกกาบาตนะครับแต่ที่จริงมันมีดาวเคราะห์น้อย
อืม
ที่จะมีผลกระทบต่อ ต่อโลกเราในอนาคตด้วยนะครับการที่เกิดอุกกาบาตเนี่ยนะครับอุกกาบาตกับดาวเคราะห์น้อยมันต่างกันดาวเคราะห์น้อยเป็นเศษของดาว
ครับ
ที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นี่ ของในสุริยะจักรวาลของเรามีอยู่เก้าดวง
ฮะ
แต่ละดวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่อุกกาบาตที่วิ่งเข้าไปชนเข้ามาในบรรยากาศของโลกแล้วเข้าไปชนที่ประเทศรัสเซียเนี่ย
อืม ครับ
เป็นสะเก็ดสะเก็ดของดาว เล็กๆที่
เอาเป็นสะเก็ดของดาวเป็นสะเก็ดของดาว
เป็นสะเก็ดของดาวที่อยู่ในบรรยาอยู่ใน บรรยากาศนี้เยอะแยะเป็นร้อยๆดวง
อ๋อ อ๋อ
นะครับเป็นสะเก็ดดาวกว้างประมาณสิบเจ็ดเมตรเท่านั้นเอง
ครับครับ
นะมันมันมันไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อย
ฮะ
ดาวเคราะห์น้อยที่จะพูดถึงเนี่ยมันมีความเสียหายมีความรุนแรงมากถ้ามันเข้ามาใกล้โลกเยอะ
แล้วมันจะมีโอกาสจะตกลงมาเหมือนเอออุกกาบาตไหมฮะ
มีฮะมีนี่นี่เป็นการกำเนิดของโลกเมื่อ สี่พันหกร้อย ล้านปี
ฮะ
เป็นการระเบิดของ ดวงอาทิตย์ที่ระเบิดอย่างรุนแรงมากจากการระเบิดครั้งนั้นนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ ดวงอาทิตย์เนี่ยมีสะเก็ดออกมากระจายพุ่งออกมาในบรรยากาศเยอะแยะ
ครับ
แล้วก็มาฟอร์มตัวกัน <coughs> เป็นดาวเคราะห์ต่างๆนะครับเป็นดาวเคราะห์ดาว
อืม
หมุนรอบดวงอาทิตย์นี่โลกเราก็เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง
ที่เกิดจากการแตกของดวงอาทิตย์
ที่เกิดจากการแตกของดวงอาทิตย์แต่ตอนที่โลกเกิดใหม่ๆเนี่ยอยู่วงโคจรที่อยู่ <coughs> ใกล้ๆกับดาวอื่นโลกเราเนี่ยนัก วิชาการ พิสูจน์ได้ว่า ก่อนเกิดใหม่ๆมีสะเก็ดดาวที่อื่นๆอยู่ในระนาบเดียวกันวิ่งเข้ามาชนถึงหกครั้ง
หกครั้ง
หกครั้งเพราะนั้นโลกเราที่เกิดใหม่ๆเนี่ยยังเล็กอยู่
อืม
เพิ่งมาโดนชนหกครั้งแล้วก็รวมตัวเป็นมวลสารใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนถึงปัจจุบันนะครับนี่ก็เป็นแผนที่ของ
ฮะ
ดาวเคราะห์ต่างๆที่หมุนรอบดวงอาทิตย์นะมีดาวพุธดาวศุกร์โลกนะฮะ ดาวพฤหัสนะครับไอ้สะเก็ดดาวที่ที่วิ่งเข้ามาชนบรรยากาศของโลกแล้วเข้าที่มาชนที่ประเทศรัสเซียเนี่ย มีการคาดการณ์ว่ามันเป็นสะเก็ดดาวที่จากการระเบิดของ ดวงอาทิตย์เนี่ยแล้วมาเกาะอยู่ตามผิวของดาวพฤหัส
อืมอืมอืม
เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวที่ใหญ่
ครับ
นะฮะมันก็เก็บสะเก็ดดาวนั้นไว้เป็นจำนวนมากวันดีคืนดีเนี่ยมันก็จะหลุดออกมา หลุดเข้ามาในบรรยากาศ
อืม ครับ
หลุดเข้ามาในบรรยากาศแล้วก็วิ่งเข้ามาในบรรยากาศของโลกด้วยความเร็วสูงนะครับการระเบิดของมันเนี่ยเขาเปรียบเทียบเท่ากับ ความรุนแรงที่ระเบิดปรมาณูที่ตกที่ฮิโรชิมาหรือนางาซากิ
ฮะ
ความรุนแรงจากการระเบิดครั้งนี้นะฮะ
ครับ
ถ้ามันตกลงมาใน
ในพื้นดิน
ผิวพื้นโลกนี่จะรุนแรงมากกว่านี่ก็เป็นเป็นจุดที่เขาตกตกตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ห่างจากมอสโกไม่
ครับ ไม่ไกลมาก
ไม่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 ไกลมากนะครับนี่เป็น
ฮะ
<coughs> ช่วงที่เขาระเบิด นะฮะระเบิดยังไม่ถึงผิวโลกเลยนะห่างห่างจากผิวโลกสามสิบกิโล
ฮะ
แรงระเบิดเนี่ยทำให้ผิวโลกตัวนี้เป็นหลุมเลย
โอ้
มันรุนแรงมากมีความรุนแรงมากจากการระเบิด
ครับ
ของของดาวเนี่ยนะครับ
ฮะ
แล้วก็ทำให้พื้นดินเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อ
เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างที่บอกกัน
กับทำให้พื้นดินในรัสเซียหรือป่าดงดิบในรัสเซียเนี่ยเสียหายถึง สองหมื่นไร่
สองหมื่นกว่าไร่
จากการระเบิดของสะเก็ดดาวนะอุกกาบาตอย่างเงี้ยนะครับนี่เรื่องนี้ที่ต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ยอันตรายมากกว่าอุกกาบาตที่ตกที่รัสเซีย
ครับ ต้องเรียนถามเอออาจารย์อย่างนี้ครับว่าอุกกาบาตตอนนี้ที่ตกมาเนี่ยยังไม่หมด
ครับ ยังไม่หมดนะยังมีอีกหลายสิบหลายร้อยดวง
ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีเหตุการณ์ที่ลักษณะอันตรายกว่าอุกกาบาต
ใช่ครับ
กำลังจะเกิดขึ้นบนโลกนี้เดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบฮะ
ครับครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
กินนมไหมครับ อืม หายไปแล้ว
ใหม่ ดีมอล Triple Three Plus มี อี พี เอ และวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ดีมอล Triple Three Plus
นมอร่อยไม่มีเบื่อ
ในงานของฉัน ฉันช่วยดูแลให้ผู้คนมีสุขภาพที่ดี และช่วยปกป้องพวกเขาจากแบคทีเรีย ตกใจมากเลยค่ะ เมื่อรู้ว่าแบคทีเรียก่อตัวมากมายในช่องปาก ผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่คือสาเหตุของปัญหาในช่องปาก และแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้ Colgate Total ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย และปกป้องยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ขอบคุณสำหรับการปกป้องที่เหนือกว่า เพราะรอยยิ้มเป็นสิ่งสำคัญในงานของฉัน
คอลเกตโททอลให้การปกป้องที่เหนือกว่าเพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี
คอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
รู้ไหมทำไมผมคุณถึงแห้งเสีย ไม่น่าเชื่อแค่แปรงเช็ด มัดผมทุกวันจะทำให้ผมเสียได้
เนี่ยเหรอ จริงเหรอ แล้วฉันจะปกป้องของฉันได้ไหม
Yes ด้วย Sunsilk สูตรใหม่ ช่วยปกป้องสองเท่า พร้อมเคราตินช่วยบำรุงได้ double
ช่วยปกป้องสองเท่า ผมก็สวยเด้งขึ้น
bye bye ผมเสีย
ใหม่ซันซิลสูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสีย ช่วยปกป้องสองเท่า เพื่อผมนุ่มสวยเด้งขึ้น
พี่เอาเวิร์แก๊สนะ
ครับ อย่าลืมแก๊สหมด กดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ
ปลัดกรุงเทพมหานครพร้อมคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครได้ติดตามการเตรียมพร้อมของสำนักงานเขตอย่างต่อเนื่องเพื่อความเรียบร้อยในวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมนี้สำหรับเขตหลักสี่ได้จัดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยคำนึงถึงสภาพพื้นที่และวิถีชีวิตของประชาชนเพื่อให้เข้าถึงประชาชนได้มากที่สุด
ก็ได้อาศัยวินมอเตอร์ไซค์ให้ความร่วมมือกับกรุงเทพมหานครในหลายๆเรื่องการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่วินมอเตอร์ไซค์ของสำนักงานเขตหลักสี่ให้ความร่วมมือกับกรุงเทพมหานครช่วยเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซึ่งก็คาดว่าน่าจะทำให้ จำนวน ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในวันที่สามนี้เป็นไปได้มากยิ่งขึ้นกว่าครั้งก่อนๆค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย Dove Hair Therapy
มากับบอกเก้าเล่าสิบเมื่อกี้ในระหว่างเบรกได้มีโอกาสเออเรียนถามอาจารย์อาจารย์บอกที่จริงแล้วอุกกาบาตตกเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ครับ
มันตกอยู่แล้ว
ครับก็มีการค้นพบนะฮะเขาเรียกดาวเคราะห์น้อยเพราะมันมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรขนาดใหญ่เท่ากับครึ่งหนึ่งของสนามฟุตบอลคือห้าสิบเมตร
ฮะ โอ้โห
ความกว้างของมันเนี่ยนะฮะ
ไอ้ที่ตกมานี่สิบเจ็ดเมตร
ฮะสิบเจ็ดเมตรเท่านั้นนะฮะ
สิบเจ็ดเมตรแต่อันที่กำลังจะอาจารย์กำลังพูดถึงห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรนะฮะเขาเขาก็เลยให้ชื่อ ดี เอ สิบสี่ ลูกอุกกาบาตลูกนี้นะครับเข้ามาเฉียดโลกเมื่อที่สิบห้าเดือนนี้เอง
อ๋อก็คือวันเดียวกับที่อุกกาบาตตกกันแหละ
นะฮะไม่ใช่อุกกาบาตตกเนี่ยเข้ามาเฉียดโลกจุดที่เข้ามาเฉียดโลกเนี่ย
อ๋อคือ เดี๋ยวขออนุญาตแทรกคือดาวเออดาวเคราะห์น้อยของอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์กำลังพูดมันกำลังจะเข้ามาเนี่ย
ครับ
ที่จริงแล้วมันมาเฉียดโลกแล้ว
มาเฉียดโลกแล้ว
เมื่อวันที่วันอุกกาบาตตก
วันที่อุกกาบาตตก
อืม
เนี่ยมาเฉียดแล้วเมื่อวันที่สิบห้านี่เฉียดโลกมากเลย
แล้วมันมีผลยังไงกับโลกฮะมันมาเฉียดโลก
ตอนตอนนั้นมันไม่มีผลอะไรเลยโชคดีที่มันไม่มันไม่แตกเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมันมาทั้งลูกใหญ่ๆนะกว้างห้าสิบเมตรนะแล้วมาเฉียดโลกตรงนี้ครับเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
นะนี่เป็นรัศมีที่มันวิ่งเฉียดโลก
ครับ
เป็นรัศมีที่เขาวิ่งเฉียดโลกอยู่ตรงนี้
อืม แล้ว
ระยะระยะทางที่ ดาวเคราะห์น้อยเนี่ยเฉียดโลกเนี่ยเป็นระยะทางที่ใกล้มาก
อืม
นักวิทยาศาสตร์ที่กลัวกันมากเลยเพราะว่าเป็นระยะทางที่ใกล้มากกว่าที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลกอีก
อืม
ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ไมล์เท่านั้นเอง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง
มันมีอันตรายยังไงต่อโลกนี้ฮะ
ถ้าตัวมันเข้ามาใกล้โลกมากเนี่ยนะฮะมันมีแรงดึงดูดของโลกเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเข้ามาเฉียดโลกแล้ว ทำให้สะเก็ดดาวสะเก็ดของดาวเคราะห์น้อยหล่นลงมาหรืออาจจะตัวดาวเคราะห์น้อยวิ่งเข้ามาชนโลกในอนาคตซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาก็มีการคำนวณไว้เหมือนกัน
ว่า
ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ มีดาวเคราะห์น้อยเนี่ยเข้ามาเฉียดอีก ในปี สองพันห้าสิบหก ก็จะมาเฉียดโลกอีกครั้งหนึ่ง
สองพันห้าสิบหก ก็คือปีนี้ สองพันสิบสองสองพันสิบสาม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอีกประมาณ สามสิบสี่สิบ ปี
ครับจะมา
มันจะมาเฉียด
เฉียดโลกแล้วจะใกล้ใกล้กว่าที่ที่มันมาเฉียดในเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
โอ้ก็ยังเหลืออีกหลายสิบปี
หลายสิบปีแต่ว่าการที่ดาวเคราะห์ดวงนี้เข้ามาเฉียดโลกในอนาคตเนี่ยองค์การนาซาของสหรัฐอเมริกาก็สามารถตรวจได้ ก็สามารถตรวจได้ไม่เหมือนกับดาวสะเก็ดดาวที่มาตกที่รัสเซียซึ่งมันมันเล็กมากกล้องดูดาวไม่สามารถจะจับตาได้แต่ไอ้สะเก็ดดาวเคราะห์น้อยเนี่ยมันใหญ่พอสมควรเขาสามารถจะตาม วงโคจรของมันได้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเขาจะเตือนให้ประชาชนได้ทราบล่วงหน้าว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่นะครับ
เพราะฉะนั้นยังเหลืออีกนานอยู่
อยู่อีกนานครับ
ครับแน่นอนเป็นไปได้ไหมฮะว่าอุกกาบาตจะมาตกในประเทศไทย
ความเป็นไปได้อุกกาบาตเล็กๆอย่างที่เกิดที่รัสเซียก็มีโอกาสที่จะมาตกในประเทศไทยนะครับแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ย บรรพบุรุษเราเลือกที่ดี เรามาอยู่แถวๆเส้นศูนย์สูตรบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยมีพลังงานสนามแม่เหล็กปกป้องอยู่มากกว่าบริเวณขั้วโลกเหนือ
ครับ
นะเวลามีอุกกาบาตอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะไปตกที่ขั้วโลกเหนือมากกว่าเพราะพลังงาน ต้านทานของสนามแม่เหล็กมันอ่อนเพราะฉะนั้นที่เข้ามาถ้าจะเข้ามาในประเทศไทยก็คง คงจะลำบากนะครับคงจะลำบาก
อ่านะครับอันนี้เราก็ได้รับความรู้ใหม่ๆกันนะฮะจริงๆแล้ววันนี้เราได้มีโอกาสเรียนเชิญท่านมา ท่านบอกแต่ยังไม่ได้เร็วๆนี้นู่น สองพันห้าสิบหก ปีนี้ สองพันสิบสาม
ครับ
อู้อีกนานฮะเรายังไม่ต้องกลัวกันไม่ต้องตื่นตระหนกเวลาเราน้อยไปสักหน่อย
ครับครับ
มีเวลายาวๆจะได้คุยกันวันนี้กราบขอบพระคุณครับดรสมิทธธรรมสาโรจน์ครับแต่ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เอาละครับก็ไขข้อข้องใจกันไปแล้วนะ
ครับ
ว่าอุกกาบาตที่มาตกในรัสเซียเนี่ยก็เป็นแค่สะเก็ด
สะเก็ด
อุกกาบาตอุกกาบาตนิดเดียวไม่มีอันตรายนะครับไม่มีเชื้อโรคอะไรไม่ต้องกังวลนะครับ
แต่ว่า
ภายในอนาคต
ครับ
ปีอะไรครับ
สองพันห้าสิบหก
สองพันห้าสิบหก
อีกประมาณสี่สิบ
สี่สิบสามปี
อ่าครับ
ผมเชื่อว่าภายในอนาคตจะต้องมีเทคโนโลยีที่สามารถมาป้องกัน
นะครับ
ไม่ให้มันมา
อาจจะเหมือนในหนังเรื่องอาร์มาเกดดอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
หวังว่านะหวังว่าคงจะไม่ทำอันตรายต่อโลกแล้วก็หวังว่าภายในเวลานั้นทุกคนจะปลอดภัยดีนะครับก็วันนี้นะครับก็หมดหน้าที่เราสองคนแล้วนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ